เขาเริ่มต้นสร้างธุรกิจใหม่เป็นของตัวเอง ตอนนี้ปีเตอร์ก็เรียกได้ว่า ขึ้นแท่นผู้บริหาร ครับก็ดีใจกับเพื่อนด้วยครับ
เขามีมาปรึกษาอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะอย่างพี่น้ำหวานเอง
ก็มีเจอกันคุยกันตลอดค่ะเพราะว่าธุรกิจที่ออกมาก็จะแนวคล้ายๆกันน่ะก็น้ำหวานเองก็สนิทกับคุณปีเตอร์มากก็มีให้คำปรึกษาตลอด
อืมส่วนใหญ่เขาถามเรื่องอะไรคะ
ส่วนใหญ่ถามเรื่อง channel ออนไลน์ค่ะเพราะว่าณปัจจุบันก็จะจำหน่ายทางออนไลน์จะขายดีกว่าก็เลยคุยกันเรื่องปรึกษาเรื่องออนไลน์
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางการตลาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เห็นเพื่อนเป็นแบบอีกก้าวหนึ่งของเพื่อนเนาะพี่ต้า
ครับ ก็ยินดีด้วยมากๆครับที่ ธุรกิจที่ เตอร์เนี่ยเขาได้ปลูกปั้นมาทั้งปีเนี่ยตอนนี้มันก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ววันนี้ก็ ดีใจที่ได้เห็นพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแล้วก็เพื่อนๆได้มาแสดงความยินดีกับปีเตอร์ด้วยครับ
ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์บ้างหรือยังฮะแบบนี้ หรือว่าไม่ต้องใช้
<laughs> ลองใช้แล้วฮะดีมากๆเลยครับ
อา
ครับ
เขาบอกทดลองตั้งแต่แรกๆเพราะคุณปีเตอร์ดูมาตั้ง2ปีแล้วอะค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่ต้าก็ทดลองมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ
อา
ใช่ครับ
โอเคใช้แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะพี่ต้า
นะคะ
มันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายนะครับที่ อยากที่จะ รู้สึกว่ามั่นใจ ในสมรรถภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าแข็งแรงเหมือนกลับไปเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา
อา
พอผมได้ลอง Seven Yacht เนี่ยก็คือรู้สึกอย่างนั้นเลยครับรู้สึกเหมือนว่าเหมือนว่ากลับไปเป็นเด็กกลับไปอายุ18อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
กระปรี้กระเปร่าเนาะพี่ต้า
มันกระปรี้กระเปร่าแล้วมันก็สดชื่นแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องปกตินะที่ผู้ชายทุกเพศทุกไม่ใช่ทุกเพศผู้ชายทุกวัยเนี่ย อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้
อืม
ครับ
อืม
ก็ ยังไงก็พูดแทนปีเตอร์แล้วกันต้องขอแนะนำทุกคนด้วยครับ
อา อาโอเคแล้วธุรกิจงานของทั้งคู่เป็นไงบ้างคะตอนนี้ใน
ครับ
ตอนนี้
ช่วงแบบนี้เนาะ
ก็ต้องบอกว่าคือเราก็ happy กับธุรกิจช่วงนี้
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าที่น่ารักแล้วก็จากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยดูแลข่าวให้เราตลอดค่ะ
อื
ครับ
อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมามันกระทบเยอะไหมคะพี่
ม
ก็ เท่าที่ทราบนะครับก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยก็มีผลกระทบด้วยกันทั้งหมดนะครับแต่สำหรับธุรกิจของเราเนี่ย เราขาย ออนไลน์ แล้ว เราเนี่ยได้รับผลกระทบบ้างแต่ก็ ถือว่าน้อยมากแล้วเราก็ยังยืนอยู่กับยอดขายของเราในระดับที่น่าพอใจ มากกว่าที่เราคาดคิด ก็อย่างที่คุณน้ำหวานบอกครับก็ต้องขอบคุณ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านลูกค้าประจำลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนสินค้าของเราตลอดมาทำให้เราสามารถที่จะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้ถึงทุกวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อ่ะแล้วอย่างช่วงนี้แบบ น้องๆเป็นไงบ้างคะลูก
<chuckles> ลูกคน
ไม่ได้ไปโรงเรียน
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้โรงเรียน
<chuckles>
ใช่คนโตก็เรียนออนไลน์ครับ
เรียนออนไลน์เหรอ
ๆครับ
บางทีเรียนออนไลน์ ก็ไม่ได้ให้บังคับให้เขาเรียนตลอดเวลาเขาก็จะเบื่อแล้วก็อยากที่จะออกไปข้างนอกบ้านส่วนคนเล็กตอนนี้เริ่มโตทันกันแล้ว
อืม
เริ่มแย่งของกันแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นสองสาวครับ
อ่า
ที่ แย่งของอย่างเดียวไม่พอแย่งพ่ออีก
โอ้
โอ้โฮแบบอุ้มคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยต้องกลายเป็นแบบ
ย อ่า
สองมืออะเนาะ
อ่า
<chuckles> ต้องอุ้มทั้งสองมือ
แสดงว่าเขามีแอบน้อยใจกันอย่างเงี้ยเหรอพี่ต้า
เขาจะแข่งกันนะครับ
ค่ะ
เขาจะแข่งกัน
รักพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ได้ความสนใจจากพ่อถ้าเกิดสมมุติผมเดินเข้าไปเนี่ยถ้าผมไปทักคนหนึ่งแล้วไม่ทักอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะต้องร้องก่อนเลยล่ะคือผมทักลูก้าเข้าไปลูก้าเขาจะวิ่งเข้ามาก่อนแล้ว
งอนอืม อ่า
เอาตัวรอดก่อนเพราะเดินได้
อา
มาโก้ก็จะร้องแง้ๆแบบเสียงดังๆทำเสียงดังๆเพื่อให้เราเข้าไปหา
อ่า
ก็แต่ก็ยังโชคดีครับได้คุณน้ำหวานช่วยเอาไว้บางทีถ้าเกิดวุ่นวายมากๆก็ต้องให้แม่ช่วย
กังวลไหมคะหรือว่าสอนน้องไงว่าแบบไม่ให้แบบพี่อิจฉาน้องหรือว่าน้องอิจฉาพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
แต่ความจริงลูก้าเขาจะรักน้องนะคะเขา
อ่า
อืม
จะดูแลน้องแต่ว่าเวลาเหมือนมีพ่อเดินเข้ามาปุ๊บอะเขาก็จะแบบเพราะเขาเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดแต่ถ้า
อืม
ครับ
เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยลูก้าเนี่ยเขาก็จะดูแลน้องเปิดเพลงให้น้องฟังกล่อมน้องเลี้ยงน้อง มันจะมีจุดเปลี่ยนแค่ตอนที่
แต่ถ้ามีพ่อเข้ามา
อา
เวลาพ่อ
อ่
ใช่
เข้ามา <chuckles>
มั
าก็
นก็ตลกดีครับ
เหมือนเป็นช่วงแบบว่าทั้งสองคนอยากอ้อนพ่อทั้ง
ใช่ใช่
จะอ้อนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คู่ อ๋อ
ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เด็กทั้งสองคนเขาก็พยายามที่จะเหมือน
คุณพ่อ happy
อาการแบบนี้ <chuckles>
พ่อ happy แล้วแม่มีน้อยใจมั้างไหมคะเนี่ย
ไม่อะดีแล้วให้แย่งพ่อไป
ค่ะ อ่า
อีกหน่อยจะได้ช่วยดูแลพ่อได้
อ่
<chuckles>
คือพ่อไปไหนไม่ได้เลยครับแบบทำอะไรไม่ได้เลย
า เออ
ลูกๆอ้อนหนักแต่ว่าก็ยังมีเวลาสวีทกันหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า
<chuckles>
ก็มีบ้างครับ
อ่า
ครับต้องเราก็ต้องหมั่นเติมความหวานกันบ้าง
อ่า
เพราะว่า ชีวิตของครอบครัวใช่ไหมครับมันก็ต้องมี จริงๆก็มีครบทุกอย่างแหละครับแต่ว่า ก็ต้องไม่ลืม
อืม
เติมความหวานให้กัน
อื
ครับ
อย่างงี้จะมี
มคุณ
plan คนที่3ตามมาไหมครับ
เผื่อจะ
ลูกผู้ชายสักคน
ยังค่ะ
เผื่อจะได้ผู้ชายพี่ต้า
อยากได้นะ
<chuckles>
เอ้ยตายแล้วถามคุณแม่ก่อน
แต่ไม่อยากเลี้ยงเลย <laughs>
<laughs>
พี่น้ำหวานยังไงคะ
คุณแม่ไหวไหมคะ
โอเคไหม
ไหวไหมคนที่สาม
พักก่อนค่ะพักก่อน <chuckles> คนที่สองก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ
<laughs>
<chuckles>
คุณแม่ก็เหนื่อยครับก็สงสาร คุณน้ำหวานที่ต้องตั้งท้องต้องให้นมด้วยจนถึงทุกวันนี้คุณน้ำหวานก็ยังให้นมอยู่นะครับ
อ่า
น้องมาโก้เขาก็จะติดนมมากเลยคุณน้ำหวานก็ยังทำหน้าที่ได้อย่าง perfect ทุกอย่าง
10 เดือน
ก็ยังปั๊มนมให้น้องอยู่แล้วก็ยังให้นมน้องอยู่ ในขณะที่ทำงานไปด้วยอีก ก็ต้องบอกว่า ก็หนักมากกับคนนี้ครับ
อืม
ก็ต้องให้เขาพักบ้างเนาะ
อืม
แต่พี่ต้ามีอ้อนไหมครับว่าแบบถ้าพร้อมแล้วก็เปิด
สักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อย
อาอันนี้ก็ต้องรอเขาใจอ่อนนะสักพักหนึ่ง <chuckles>
<laughs> อาจจะมาโก้สัก2 ขวบพี่หวาน
<chuckles>
เออ
โอ๊ยตอนนั้นแก่แล้วมั้งคะ <chuckles>
คือจริงๆใจจริงแบบถ้าเรามีผู้ชายอีกคนหนึ่งมันน่าสนุกดีเหมือนกันเนาะเพราะว่ามีลูกสาว2คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากได้แบบ
โอเคไหม เนี่ย
เอามาวิ่งเล่นกับพ่อบ้างอะไรเงี้ยมันไม่มีผู้ชายในบ้านเลยอะขอสักหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอารมณ์นั้นอยู่
เนี่ย ค่ะ
ก็ต้อง ขออ้อนวอนคุณภรรยานะครับ
เขาไม่ยอมแพ้จริงๆนะพี่หวาน
<laughs>
ต้องให้หยุดทานเซเว่นย้อนก่อนนะคะ <chuckles>
โอเค